ข้าพเจ้า นายปฐมพงษ์ นิติพจน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนเกาะช้างวิทยาคม วิทยฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ขอรายงานผลการปฏิบัติงานตามกรอบภาระงาน สี่ งาน ดังนี้ หนึ่ง ด้านงานวิชาการ โรงเรียนเกาะช้างวิทยาคม ได้จัดทำมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยใช้ข้อมูลสารสนเทศในระบบบริหารจัดการฐานข้อมูล วิเคราะห์ผลการดำเนินงานที่ผ่านมา และดำเนินงานตามแผนพัฒนาการศึกษา ที่สอดคล้องกับนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาจันทบุรี ตราด และโรงเรียนได้ทบทวนหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัย ที่ส่งเสริมศักยภาพของผู้เรียน ซึ่งได้พัฒนาหลักสูตรพื้นที่นวัตกรรมของจังหวัดตราด เพิ่มลงในหลักสูตรสถานศึกษาของโรงเรียน ในส่วนรายวิชาเพิ่มเติม โดยสนับสนุนให้นำสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ สอง ด้านงานงบประมาณ โรงเรียนเกาะช้างวิทยาคม ได้ดำเนินการบริหารงบประมาณ ตามพรบการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พศสองพันห้าร้อยหกสิบ อย่างเป็นระบบ ได้จัดวางตัวบุคคลให้ทำหน้าที่ หัวหน้ากลุ่มงานบริหารงบประมาณ เจ้าหน้าที่พัสดุ เจ้าหน้าที่การเงิน และเจ้าหน้าที่บัญชี โดยให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายนอกเหนือจากการจัดการเรียนการสอน อีกทั้งโรงเรียนได้มีการระดมทุนการศึกษาเพื่อมอบให้นักเรียนในงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งโรงเรียนได้จัดขึ้นรวมเป็นจำนวน สามหมื่นห้าพัน บาท บริษัทซัมมิทฟุตแวร์จำกัด ได้มอบทุนส่งเสริมการศึกษารวมทั้งอุปกรณ์กีฬาให้กับโรงเรียนเป็นมูลค่ารวมทั้งสิ้น สามหมื่นห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท และคณะเพื่อนผู้พิพากษาได้มอบทุนการศึกษาแก่นักเรียนจำนวน สองหมื่น บาท โดยทุนการศึกษาทั้งหมด โรงเรียนเกาะช้างวิทยาคมได้นำเข้าระบบเพื่อดำเนินการระบบบริจาคอิเล็กทรอนิกส์ อี โดเนชั่น อนึ่งเพื่อเป็นการทบทวนความรู้การปฏิบัติงานเกี่ยวกับการเงินพัสดุ โรงเรียนได้พาบุคลากรที่เกี่ยวข้องศึกษาดูงานการปฏิบัติงานเกี่ยวกับการเงินพัสดุของโรงเรียนท่าใหม่พูนสวัสดิ์ราษฎร์นุกูล เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาม ด้านงานบุคคล โรงเรียนเกาะช้างวิทยาคมได้บริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โดยมีการแบ่งโครงสร้างการบริหารเป็น สี่ กลุ่มงาน ประกอบด้วย กลุ่มบริหารวิชาการ กลุ่มบริหารงานงบประมาณ กลุ่มบริหารงานบุคคล และกลุ่มบริหารงานทั่วไป โดยจัดให้มีพรรณนางานเพื่อกำหนดขอบข่ายการปฏิบัติงานของแต่ละกลุ่มงาน อีกทั้งโรงเรียนได้สร้างความตระหนักเพื่อให้บุคลากรคำนึงถึงสถานภาพและบทบาทของตนเองอย่างสม่ำเสมอ เช่น การทบทวนเรื่องวินัยของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ผ่านการประชุมประจำเดือน การจัดทำประกาศของโรงเรียนเรื่อง การกำหนดเครื่องแต่งกายของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตลอดจนระเบียบแบบแผนการปฏิบัติของข้าราชการครูและหน่วยงานข้าราชการ สี่ ด้านงานบริหารทั่วไป โรงเรียนเกาะช้างวิทยาคม นำนโยบาย แผน กลยุทธ์ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา สู่การปฏิบัติเพื่อแก้ไขปัญหาในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ร่วมกับสถานศึกษาเครือข่าย หน่วยงานต้นสังกัด หน่วยงานภาครัฐ ในพื้นที่อำเภอเกาะช้าง สภาการท่องเที่ยวอำเภอเกาะช้าง ชุมชน และเครือข่ายการศึกษา โดยนำระบบบริหารจัดการฐานข้อมูล มาใช้ในการปรับเปลี่ยนวิธีการดำเนินการ อีกทั้งกำหนดให้มีนวัตกรรมการบริหารงานโรงเรียนเกาะช้างวิทยาคม ด้วยช้างโมเดล โดยยึดทฤษฎีเชิงระบบเป็นหลักคิดและพัฒนา โรงเรียนมีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ให้ได้รับการดูแลช่วยเหลือ มีโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา จัดให้มีการเยี่ยมบ้านนักเรียน การประชุมผู้ปกครองชั้นเรียน เพื่อให้ผู้ปกครองทราบแนวทางในการดูแลบุตรหลาน โดยมีเครือข่ายความร่วมมือเพื่อพัฒนาการศึกษาอย่างหลากหลาย อาทิ เช่น ผู้ประกอบการธุรกิจโรงแรมและการท่องเที่ยว ผู้ประกอบการร้านอาหาร ศูนย์ดิจิทัลชุมชน มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี สำนักงานยุติธรรมจังหวัดตราด สถานีตำรวจภูธรอำเภอเกาะช้าง เทศบาลตำบลเกาะช้าง ตัวอย่างความร่วมมือ เช่น วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สถานีตำรวจภูธรอำเภอเกาะช้าง นำโดยพันตำรวจเอกวัลลภ กังธาราทิพย์ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรอำเภอเกาะช้าง ร่วมจัดทำพิธีลงนามบันทึกข้อตกลง ความร่วมมือกับโรงเรียนเกาะช้างวิทยาคม เพื่อรณรงค์ในการสวมหมวกนิรภัยในโรงเรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ และได้จัดกิจกรรมให้ความรู้นักเรียนเรื่องการขับขี่ที่ปลอดภัย วันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายสัญญาเกิดมณี นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเกาะช้าง ให้ความอนุเคราะห์เจ้าหน้าที่พร้อมรถกระเช้า และรถแทรกเตอร์ เข้าซ่อมแซมหอน้ำประปา และปรับพื้นด้านหน้าอาคารเรียนให้ได้ระดับ เพื่อส่งเสริมความปลอดภัยในสถานศึกษา และปรับภูมิทัศน์หน้าอาคารเรียนให้สะอาด เพื่อเตรียมพื้นที่ให้เหมาะสมต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน จากผลการปฏิบัติงานตามกรอบภาระงาน สี่ งาน ส่งผลให้เกิดความสำเร็จ ดังนี้ ผลงานที่เกิดกับนักเรียน หนึ่ง รางวัลชนะเลิศ เหรียญทอง การแข่งขันแสดงมายากล ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก การแข่งขันทักษะทางวิชาการ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาจันทบุรีตราด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอง รางวัลชนะเลิศ เหรียญทอง
พวกเขา
การประกวดภาพยนตร์สั้น
ไม่จำเป็นต้อง ชมเราหรอก
ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่
แค่รู้ก็พอ
สี่ถึงหก การแข่งขันทักษะทางวิชาการ
ว่าสิ่งที่เองทำมันดีก็พอแล้ว
งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาจันทบุรีตราด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลงานที่เกิดกับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา หนึ่ง นายทิพวินประโลมรำ ครูผู้ฝึกสอน รางวัลชนะเลิศ เหรียญทอง การแข่งขันร้องเพลงพระราชนิพนธ์ ประเภทชาย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม การแข่งขันทักษะทางวิชาการ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา จันทบุรีตราด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอง นางสาวจันทิมาสมเรือน ได้รับการคัดเลือกและยกย่องเชิดชูเกียรติ ครูดีเยี่ยม ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาจันทบุรีตราด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาม นางสาวพัชรพร กิจพิบูล ได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับดีเยี่ยม ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาจันทบุรีตราด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก